นันสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็มาปรารบกันทั้งเรื่องกรรมประเภทหนึ่งที่ทำให้คนไม่มีลูกเพราะว่ามีคนหลายคนที่จะบอกว่าแต่งงานมาตั้ง20ปีบ้างสิปีเสร็จบ้างหาลูกไม่ได้แล้วก็มีส่วนมาก มาขอร้องขอให้มีลูกอันนี้ตมาก็จนใจเพราะว่าท่านขอผิดที่เมื่อการขอให้มีลูกต้องไปขอกับคนที่เคยมีลูกมากๆแต่อตมาชาตินี้เกิดมาไม่มีลูกกับแม่เลยเคยไม่ไม่เคยมีแม่ให้มีลูก ก็เลยไม่ทราบว่าคนที่เขามีลูกเขามีปฏิปทาแบบไหนจึงมีลูกและไม่สามารถจะให้ใครได้ฉะนั้นขอญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> ที่ท่านเคยมาขอลูกแล้วก็ผิดหวังว่าท่านที่ไม่มีลูกกำลังจะมาขอให้มีลูกกับโปรดทราบว่าตมานั้นเป็นคนไร้สมรรถภาพในด้านมีลูก แม้แต่แม่ของลูกก็ยังหาไม่ได้ก็เลยไม่รู้เศร้าลูกนะเขาทำกันยังไงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของโพธิราชกุมมารึนความมีอยู่ว่าในสมัยหนึ่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงประทับอยู่ในเพษากัลาวันแม่ชื่อเพราะเพษากลลา ไอ้กลาเนี่มันอะไรขเขาแปลว่ายังไงก็ไม่ทราบไอ้วันเนี่ยประป,ระปาหมายความนีอยู่ในป่าทรงปราพระโพธิราชกุมามาให้เป็นเหตุสมบเด็จพระบรมโลกเชไดนทรงตัดเรื่องนี้ณนะความตอนตอนน้นมีอยู่ว่าท่านโพธิราชกุมามาความจริงคนนี้ทราบไปด้ดยนางบรรดาญาโยมพุทธบริษัท <c oughs> และเต่เพื่อนไิสุทธ่มณเนนที่กำลังรับฟังรว่าโพธิราช,ชูม,มานี่เป็นคนใจร้ายมาตั้งแต่ชาติก่อนและนิสัยความร้ายของท่านก็ร้ายติดมาติชาตินี้ท่านเป็นอย่างนั้นเมื่อท่านมาเป็นลูกของกษัตริย์ก็หวังจะสร้างประศัทอยู่เองให้มันสวยสุดงามตามความพอใจ จึงนด้หาช่างมาออกแบบประสาทในเมื่อเป็นที่ชอบใจแล้วก็ไปหาช่างมาทําการก่อสร้าง <c oughs> ช่างคนนี้ก็สร้างเก่งมากสร้างแล้วดูมาว่าประสาทหลังนี้จะลอยอยู่บนอากาศไม่ปักอยู่กับพื้นดินไม่ติดพื้นดินเห็นเป็นมหัศจรนยร์ท่านโพธิราชจุกมายก,ก็มีความรู้สึกอยากจะทราบ ว่าถ้าปราศาัน์หลังนี้มันเป็นหลังเดียวในโลกจะเป็นของอัศจรรย์มากก็ไม่แน่ใจว่าในช่างคนนี้จะสร้างปราศาัน์แบบนี้มากี่หลังแล้วเะนั้นจึงไปเรียกในช่างมาแล้วก็ถามว่าช่างปราศาัตน์ประเภทนี้เธอทํามากี่หลังแล้วหรือว่าทําหลังนี้เป็นหลังแรกในชีวิตของเธอ นายช่างก็บอกว่าประสาทประเภทที่ทําให้เห็นว่าลอยในอากาศเพิ่งทําเป็นหลังแรกในชีวิตหลังนี้เป็นหลัหลงแรกท่านโพธิราชกุมารก,ก็ชมเป็นการให้กําลังใจแล้วก็ให้รางวัลเป็นกรณีพิเศษ <c oughs> แล้วก็บอกว่าแต่ประสาทหลังนี้แล้วเสร็จเมื่อไรก็บอกด้วยนะความจริงไม่ใช่คิดอยากจะอยู่เร็ว ได้อยากจะฆ่าในช่างโดยมีความรู้สึกว่าถ้าช่างคนนี้ยังมีชีวิตอยู่เธออาจจะไปสร้างให้คนอื่นหลายๆหลังฉะนั้นบ้านของเราก็เป็นบ้านที่มีความไม่อัศจรรย์ถ้าบังเอิญมีบ้านหลังเดียวที่เราอยู่เราอยู่ชาวโลกเห็นว่าประสาทหรือบ้านของเรานี่เป็นสิ่งอัศจรรย์มากอันนี้แค่จเจ้าเดียวเด่นของตัว ก็คิดฆ่าเขาจึงไม่คิดในใจว่าหนึ่งเราฆ่าช่างนี้ได้ก็ดีประการที่สองรือว่าตัดมือตัดเท้าของเธอเสก็ดีเธอทําทไม่ได้ปริการที่สามควักลูกตาเสียได้ก็ยังดีวงความว่าถ้าไม่ตายก็อย่าตัดแขนตัดขาหรือควักลูกตาถ้าควักลูกตาแล้วตาไม่เห็นช่างก็ทำงานไม่ได้ แต่ว่าความลับมันไม่มีในโลกบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านโพธิราชกุามารน,นี้มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นลูกเจ้าเหมือนกันรักใคร่ชอบพอกันมากเป็นคนรุ่นราวเขาเดียวกันจึงปรารบเรื่องนี้กับราชกุามารอง์นั้น <c oughs> ราชกุามารองค์นั้นฟังแล้วก็ตกใจคิดว่าโพธิราชนี่ไม่น่าจะเลวซามขนาดนี้ ของดีมันไม่มีที่สุดในโลกโลกในหาที่สุดไม่ได้ช่างคนนี้ว่าดีอาจจะมีช่างคนอื่นดีไปกว่านี้ก็ได้วันหนึ่งเห็นปลอดคนจึงเรียกช่างมากระซิบว่าวาบอกว่าถามว่าเวลานี้เธอทรรมศาสตรื่ังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยงังช่างก็กราบทูลให้ทราบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ ท่านพระราชกุมารองนั้นก็บอกว่าที่หลังจำไว้นะถ้าโพธิราชกุมารมาถามว่าประสาทหลังนี้เสร็จแล้วยังเธอบอกว่ายังไม่เสร็จนะเพราะว่าถ้าบอกว่าเสร็จแล้วเมื่อไรเธอจะตายจีอยบอกความเป็นมาที่โพธิราชกุมารปารกกับพระองค์ทราบในช่างเมื่อทราบแล้วก็ระงับเป็นความลับ หลังจากนั้นมาเมื่อโพธิคธิราชกุมามรมาถามก็กลับเรียนให้ทราบว่ายังไม่เสร็จพระเจ้าค่ะส่วนใหญ่หน่าเสร็จแล้วแต่ส่วนที่มีความสําคัญมากจริงๆยังไม่เสร็จถ้าส่วนนี้เสร็จประศาสตรนี้จะเห็นเป็นมหาศิจ,จัญมากเขาจะเห็นรอยเด่นในอากาศจะเป็นของธรรมดาธรรมดา แต่สิ่งมหัศจรรย์เป็นนิมิตอัศจรรย์จะมียิ่งไปกว่านั้นแต่สิ่งนั้นจะไปยังไงข้าพระเจ้ายังยังไม่กราบทูลก่อนในเมื่อเสร็จแล้วพระองค์จะทรงทราบเองว่าเป็นของมหัศจรรย์ที่สุดแต่ว่าสิ่งที่จะทาต่อไปนี้ต้นใช้ไม้มีความเบามากแลวก็ไม่มีแก่นเป็นไม้ที่แห้งสนิทขอพระองค์ได้ทรงโปรดสั่งให้บุคคลหามาให้ด้วยไระเจ้าค่ะ เป็นอนันว่าพราะพรท่านโพธิราชก็หลงกลสั่งให้คนใช้ที่คนที่หาไม้แห้งสนิทมาแล้วก็เป็นไม้ที่ไม่ไม่มีแก่นมีความเบาสูงอเอามามอบให้กับนายช่างนายช่างก็กราบทูลว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจึงกว่าข้าพเจ้าจะกราบทูลใ้ทราบประว่าปราสาลัลังนี้เสร็จ ขอพระองค์จงอย่าให้ใครเข้ามาในที่นี้ถึงแม้แต่พระองค์เองก็เช่นเดียวกันจงอย่ามาในที่นี้เพราะว่า,าข้าพุทธเจ้าจะต้องทําในห้องเงียบเงียบเพราะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ละเอียดและออมมากถ้ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาประาระสาทจะไหวตัวความคิดเจรลางเลื่อนผลจะไม่เป็นไป,นปนตามนั้นเพราะหลังนี้ตั้งใจให้สร้างเป็นของมหัศจรรย์จริงๆ เร่องสงคนที่จะเข้าออกได้ก็คอยเป็นพัญญาคราพระเจ้าองค์เดียวเป็นคนส่งอาหาร <c oughs> ท่านโพธิราชกุม,มารหลงกลลก็ปฏิบัติตนตามนั้นนายช่างก็เข้าไปในทำห้องห้องหนึ่งเป็นห้องรับทำนกยนต์หมายว่านกอะไรก็นกพยนต์ก็หมายว่าทำเป็นรูปนกขึ้นมา บรรจุคนนั่งได้ประมาณทักสิคนพร้อมทัสมพสมภาระพอควรเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สั่งพัญญาว่าวันนี้กลับไปแล้วของอะไรที่มีอยู่พอจะขายได้ให้ขายให้หมดนำเงินติดตัวไว้แล้วก็วันพรุ่งนี้นำทรัพย์สมบัติคือเงินทองที่พอติดตัวไวได้ที่มีอยู่มาด้วย เอาลูกของเรามาด้วยแล้วมาเงียบๆไม่ต้องบอกใครในการขายบ้านขายช่องก็ไม่ต้องบอกใครว่าเรื่องอะไรเมื่อนางทําแบบนั้นแล้วในตอนเช้ากินข้าวเสร็จก็เอาลูกกระพัญญาเข้าไปนั่งในท้องในท้องนกนกพยนทรับสมบัติพอควรใส่นั้นพอไปได้ก็เข้านกพยน ขึ้นขี่นกพยนต์ขับออกทางหน้าต่างบินไปไปมาผ่านในที่สุดในช่างของนั้นก็เป็นพระราชาในเมืองนั้นซึ่งเวลานั้นคนมันน้อยคนที่มีปัญญามากก็ไม่จะได้เป็นผู้ปกครองประเทศประเทศเล็กๆเ,เป็นเ่าเจ้าหนะ้าที่เห็นในช่างหนีไปเรื่องนี้ก็หมดกันไปโพธทิทีราชากุมาร็ขฆ่าเขาไม่ได้ มาในตอนหนึ่งท่านโพธิราชกุมารดำริในใจว่าเราแต่งงานมาหลายปีกับพัญญาคนนี้อาจจะมีพัญญาหลายคนก็ได้แต่ก็ไม่เคยมีลูกกับเขาต้องการจะหาลูกเสืบตระกูลจึงให้คนพระรัตนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากพระเวทากป่ามาหาวันนั้น แล้วก็สั่งให้คนปูผ้าขาวจากประตูวังถึงประตูกำแพงถึงประตูวังขอโทษจากประตูวังที่ประทับมาถึงกำแพงวังทางเข้ากำแพงตั้งแต่หน้าประตูเข้าไปเจ็ดบ้านอล้วกันเวลาที่ให้ในให้เจอคนใช้ปูผ้าขาวนึกในใจ ว่าถ้าเราจะมีลูกหญิงหรือว่าลูกชายขอยองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศศานดาเดินบนพระขาวกับพระสงฆ์ถ้าเราจะไม่ได้ลูกขอยพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์จงอย่าเดินบนพระขาวเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำพระสงฆ์มาถึงประตูกำแพงวังก็ทรงหยุดยืนไม่ก้าวต่อไป ท่านโพธิราชทุกุมารก็รัตนาองค์สมเด็จไปจอมใจคอยเดินบนพระขาวสมเด็จพระสัมมาทัมุทธเจ้าก็ม่เดินมองดูพระอานนุ์พระอนนนั้นเป็นพระที่ฉลาดมากแค่องค์สมเด็จพระผู้มีรพระภ้าเจ้ามองหน้าก็เข้าใจยิ่งได้ตรัสกับพระเจ้าโพธิราชทุกมุมารว่าคอยรื้อผ้าขาวออก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ทรงเดินบนผ้าขาวท่านโพธิราชุกมัยก็สั่งให้คนรื้อผ้าขาวออกแล้วก็รัตนาองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าให้สเสด็จไปสู่พระราชฐานเมื่อไปถึงนมันสการแล้วนัทวายอังคาดคืออาหารแกองค์สมเด็จพระ,ระบัณฑิตแก้วและบรรดาพระสงฆ์สาวกทั้งหมดเสร็จ ตอนที่พระพุทธเจ้าจะโมทนาท่านโพธิราชจุกรมาณยังเข้าไปกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> กราบทูลว่าข้าพุทธเจ้าทรงกระวะพระองค์สามวาระวาระแรกขณะที่อยู่ในคันมันดาก็ถวายบังคมไหว้พระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งอันนี้สงสัยเหมือนกัน เวลาที่ท่านไหว้พระธเ,เจ้าในท้องนะใครจะมองเห็นแต่เข้าใจว่าโพธิราชชุมารอาจจะรักชาติได้สักหนึ่งชาติจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระบรมโลราราชกโกราดสทั้งที่ึ่งไหว้พระองค์มาตั้งแต่อยู่ในท้องและครั้งที่สองเมื่อคราวเป็นรุ่นหลุ่มก็ถไหวายธรรมสการอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถวายน้รมัตารเวลานี้ครั้งหนึ่งอยากจะทราบว่าเพราะเหตุใดองค์สมเด็จระจอมไตรจึงไม่ทรงสมเด็จพระพุทธดำเนินบนพรเขาที่ข้าพระเจ้าผู้รับสมเด็จพระผู้มีพระภ้าเจ้าจึงได้มีพระพุทธติการตัสถามว่าพธิราชกุมารแต่ถาคตอยากจะทราบว่าก่อนที่พระองค์ จะปูผ้าขาวให้คนให้อัตถาคตเดินขณะที่สั่งให้คนปูในคิดอะไร <c oughs> ให้โพธิราชจุกมายก,ก็ตัดตามความเป็นจริงว่าข้าพเจ้าคิดอย่างนี้ด้วยว่าข้าพเจ้าไม่มีบทแต่งงานมาหลายปีแล้วหาลูกกับเขาไม่ได้เกรงว่าจะไม่มีลูกสืบแต่กูล จึงตัดสินใจตั้งใจอธิษฐานว่าถ้าจะได้ลูกหญิงก็ดีจะได้ลูกชายก็ดีขอสมเด็จพระจินสศีทรงสมเด็จพระพุทธดำเนินบนพระขาวถ้าหักว่าจะไม่ได้ลูกขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัธเจ้าจงไม่เดินบนพระขาวพระผู้มีพระพเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาตัสว่าราชกุม,มาร เพราะเหตุนั้นแตถาคตจรไม่เดินบนพระขาวท่านก็เลยถามว่าเป็นเพราะอะไรพระเจ้าค่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธ,ธิการถืว่าพระราชโชมานการที่พระองค์จะไม่มีโลกคราวนี้ก็เพราะว่าพระองค์เป็นคนมีใจร้ายทำลายความดีของสัตว์ ในสมัยก่อนเขายิ่งกราบทูลขอองค์สมเด็จพระชินวนวรสรงตรัสแต่ก็ทรงตัดว่าในสมัยก่อนจากชาตินี้ก็เรียกว่าไม่ได้บอกชาติว่าชาติไหนมีคณะบุคคลคณะหนึ่งไปฆ่าสัมผ่าและลงสัมผ่าไปในมหาสมุทร ท่านก็บอกว่าไม่ค่าคนนับร้อยนี่คนเป็นร้อยร้อยนี่ต้องไม่ใช่ค้าแล้วอาจจะไปเที่ยวส้ำเผากันเวลานั้นปรากฏมีลมโหด้วนไอ้คำว่าลมโหด้วนนี่มันเป็นลมที่มีความแรงมากเกิดขึ้นในมหาสมุทรเรือต้ากำลังลมไม่ไหว้ึ้้นแรงจัดเลยก็ลมสัำเผาก็แตก คนทั้งหลายต่างก็ว่ายน้ำหนีความตายแต่อย่าลืมว่ามาหาสมุทรมันไม่เล็กหนีไปเท่าไรก็ตายเท่านั้นถ้าไม่พบเกาะไม่พบแก่งไม,ไม่พบชูชีพเป็นที่อาศัยแล้วสามีพัญญาสองคนสามีคนหนึ่งพัญญาคนหนึ่งที่ไปในเรือนั้นได้ไม้กระดานที่หลุดออกมาจากเรือหนึ่งแผ่น ต่างคนก็ต่างเกาะปล่อยตัวให้ลอยตามกระแสขึ้นไปในที่สุดคลื่นก็ซัดคนสองคนเข้าไปใ,ใกล้เกาะแห่งหนึ่งคนสองคนนั้นขึ้นอาศัยอยู่บนเกาะตามธรรมดาคนบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านคนก็ดีตส์ก,ก็ดีจะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาหารดังนั้นสองคนนี้นั้นมีความหิวเกิดขึ้น หม้อหายมันก็ไม่มีไม่ขีดก็ไม่มีมนมมี่ไม่รู้จะก,กินอะไรดีก็เลยมองไปมองมาเห็นนกมันมีมากบนเกาะน,นั้นเขาไม่มีคนไปถึงไอ้นกก็เลยไม่คย่อยกลัวคนคนเดินเขาไปใกล้นกก็ทำเฉยๆพราะไม,ม่เคยอันตรายจากคนเลยไม่รู้จักพยาแมาจุราช เธอทั้งสองก็เอาไข่นกเข้ามากินก่อนเพื่อเป็นการประทังความหิวกินไปกินมาหลายวันเข้าไข่นกก็หมดต่อมาเมื่อไข่นกหมดความหิวมันก็ยังไม่หมดวันต่อมาหิวมไม่ไรู้จะทำยังไงก็จับลูกนกเล็กๆมากินอีกเมื่อกินลูกนกหมด มันก็ยังไม่หมดความหิวชีวิตยังมีอยู่ก็กินพ่อนกแม่นกสม็ดพระสัมมาทิุทิเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าโพธิราชกุมารเพราะเธอไม่เว้นกรรมชั่วทั้งสามวัยวัยต้นคือไข่ไวัยกลางคือลูกนกวัยสุดท้ายคือพ่อนกแต่แม่นกฉะนั้นเธอจึงจะไม่มีโอกาสมีลูก ในวัยหนุ่มก็ดีในวัยกลางคนก็ดีในวัยแก่ก็ดีหาลูกไม่ได้แน่ชาตินี้ในวัยชาตินี้ทั้งชาติเธอจะต้องไม่มีลูกแม่พูดมาถึงตอนนี้ก็คิดถึงบรรดาเทพุทธบริษัทเวลานี้โภชนากาและโภชนากาลอะไรของเขาไม่ทราบคือว่าพวกที่แนะนําเรื่องการกินก็แล้วกัน ไอ้โจชนะโพชนังเนี่ยมันขี้เกียจหนึ่ง,งมันก็แปลว่ากินที่เป็นภาษาแขกภาษาแขกแต่มาไม่ค่อยอยากพูดเรียนเหมือนกันเพราะาเป็นคนไทยเราพูดกับภาษาไทยดีกว่าแล้วพวกที่กรรมาการการกินมมนจะแนะนําอาหารอย่างนั้นดีเนื้อสัตว์ประเภทนี้ดีผักอย่างนั้นดีไข่ดีล่อ,อก,กันจีปาทะ ตอนนี้แนะนำไข่กันมากไข่ก็ถูกกว่าอาหารอย่างอื่นก็เลยสงสัยว่าคนกินไข่สมัยนี้เกิดไปชาติหน้าสมัยที่เป็นนมเป็นสาวคงไม่มีลูกเพราะโพธิราชุมานุระเจ้ทาทรงตรัสว่าถ้าเธอเว้นไม่กินไข่เธอก็จะมีลูกว่ายังเป็นนมเป็นสาวพระมะวัยแต่ว่าเธอกินไข่ แต่ว่าเธอเว้นไม่กินลูกนกเธอก็จะมีลูกในวัยกลางคนถ้าเธอกินทั้งไข่กินทั้งลูกนกไม่กินพ่อนกแม่นกเธอก็จะมีลูกมาวัยแก่แต่ว่านี่เธอกินหมดทั้งสามวัยเป็นนว่าชาตินี้ทั้งชาติเธอจะหาลูกไม่ได้นี่ก็มันดาญายงพุทธบริษัททหลายที่หาลูกไม่พบ ทำยังไงยังไงก็ควานหาลูกไปได้โปรดทราบว่ากรรมของท่านกับกรรมของโพธิราชกุมารจะมีสภาพคล้ายคลึงกันแต่เวลานี้คนกินไข่มากต่อไปคนหนุ่มคนสาวไม่มีลูกสบายมากถ้ายังไม่ถึงวัยกลางคนไม่ต้องห่วงว่าจะมีลูกไม่ต้องใช้ยาคุณกำเนิดไม่จ้งตั้งใช้ถุงไม่ต้องผูกไม่มีลูกแน่ พอได้กินไข่ดะถ้าใครกินลูกนกลูกไก่ลูก,ก,ลลกเป็ดบ้างก็เพิ่งทราบาว่าวัยกลางคนไม่มีลูกอีกใครกินพ่อนกแม่นกพ่อเป็ดพ่อไก่แม่เป็ดแม่แมไก่บ้างเกิดไปชาติหน้าตอนวัยแก่ก็ยังไม่มีลูกสบายมากอุดตังคีเวพระพุทธเจ้าทรงรัดพระหองลูกหกคอ ถ้าเราไม่มีลูกแล้วก็มีความสุขไม่ต้องหนักใจการมีลูกดีหรือไม่ดีก็ต้องตอบว่าสุดแล้วแต่กฎขุองกรรมถ้าลูกมาจากเทวดาแลืะลูกมาจากพรหมแล้วพ่อกับแม่มาจากเทวดาแืะมาจากพรหมก็พูดกันรู้เรื่อง เป็นนั้นว่ามีลูกถทาแมวอย่ามีทุกข์จากการเลี้ยงดูให้การศาึกษาให้การแนะนําจับจ่ายใช้สินมากขึ้นแล้ก็มีความสุขเพราะลูกดีแต่ทั้งนี้ก็ต้องพ่อดีแม่ดีเว่าพ่อกับแม่มาจากเทวดาหรือผมถ้าลูกมาจากอบายภูมิก็ต้องน้ำตาตกตลอดชาติ เอาดีไม่ได้แก้ไขไม่ได้เพราะพวกสัตว์นรกเป็นคนที่ไม่มีเหตุไม่มีผลเขาไม่มีความดีพอที่จะส่งความดีไม่ได้สิ่งใดที่คนดีเข้าใจว่าดีสิ่งนั้นพวกนี้จะเห็นว่าไม่ดีแล้วสิ่งใดที่ชาวโลกเห็นว่าเลวเป็นการเบียดเบียนซึ่งกันและกันพวกนี้จะมีความเข้าใจว่าดี นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการมีลูกจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่กฎของกรรมแล้วคนเราจะมีลูกแล้วไม่มีลูกที่สงสัยกันมากว่าทำไมจึงไม่มีลกูกในความจริงข้อคู่ตัวผัวเมียและพนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่ได้ขาดคุณสมบัติที่จะสร้างลูกให้เกิดและสมรรถภาพก็ดีอาจจะดีกว่าคนที่มีลูกมากเสียอีก แต่ก็ไม่สามารถจะสร้างลูกให้มัเกิดขึ้นมาได้ท่านจึงมีความแปลกใจว่าทำไมจึงไม่มีลูกก็โปรดทราบตามเรื่องนี้มองดูเวลาก็ใกล้จะจบปองน,นิทานกันไปท่านั้นหลายคงจะจำได้ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรผู้ก่อพระศาสนา,าพุทธ <c oughs> เวลานี้ร่างกายของพระองค์ก็พัง แล้วองค์เองก็ปล่อยพระนิพานการปพนิพานไม่ได้ร่างกายไปด้วยเอาความดีเกาะอธิตสมาในกายไปท่านโพธิราชจกุม,มารก็ดีพระสงฆ์ท่านหลายเวลานั้นก็ดีเวลานี้ไม่เหลือถ้าท่านบุกฟังท่านคิดว่าร่างกายก็ท่านจะอยู่ตลอดการตลอดสมัยไหมถ้าคิดอย่างนั้นพลาดท่ามาก <c oughs> จงคิดว่ายังไงไงเราก็ต้องตายความตายอาจจะมาถึงเราในวันนี้คิดไว้เสมอตายคราวนี้เราไม่ยอมไปอบายภูมิคือเราจะเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริอรยสงฆ์ด้วยปัญญาเพื่อความมั่นคงของความเคารพและจะทรงศินให้บริสุทธิ์คารวะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างต่ำก็ศินห้า ถ้ามันเนนสินสิบพระสินสองร้อยยี่บเจ็ดกรวาจะสินแปดได้ก็ดีเพราะเรื่องของท่านแค่สินห้าก็พอในกำลังใจคิดว่าถ้าตายเมื่อไรขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นนกก็ดีเป็นเทวดาก็ด,เด,กดีเป็นพรมก็ดีเป็นแดนเต็ม,ม้วยความทุกข์เราไม่ต้องการสามแดนนี้จุดที่เราต้องการจุดเดียวคือนิพพานต่กำลังใจของทุกท่านทรงอย่างนี้แล้วก็จะตัดบาปอากุศลเก่าๆทั้งหมด ส่วนที่เหลือคือเ่ืนอเหลือแต่บุญกุศลจะนำตนไปสู่สุคติอย่างต่ำสวรรค์อย่างกลางรูมโลกจิตสะอาดที่สุดไปในพานกันแน่ชาตินี้เมื่อเวลาบอกหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ูลผลขวัดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังจงหลับฝิทฝันดีด้วยกันทุกคนสวัสดี